เอาแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเนาะนี่ โอ้ พากันเล่นอะไรเนี่ย พากันเล่นยังนี่ ขึ้นไม่ไหวครับ อืม โอ้ ทำอะไรนะ ไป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  โอ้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  โอ้เป็นดินทราย ทรายครับทรายกระตุ้น นี่เอาดินนี่แหละปูเลยนี่ ยำเลยนี่ เอารถไถลาก ทรายกระเด้าครับ เอานี่ปูเลยเด้อเข็ม เอาดินนี่ปูเลย เนี่ย เป็นดินทรายครับทางขึ้นพอดีเลย เอาไป โอ้ สองรอบเลยดิ เบ้ เอาเลย ดักนอกเส้นเตะรถไทยตามรถเส้น ดำดำ ปลานกแก้วไม่งามแล้วนะ ยกดำยกดำ เออยกดำ ปลานกแก้วไม่งับ มีค้อนปะ เมียนลุง อันโน่ไปอันโน่ไปงับเจ็บเราเลยนี่ อะไรอ่ะ เนี่ย ต้องตีออก มีค้อนปะ เอ้ยเราเรา เราติดใต้ท้อง ติดใต้ท้องเรา เอารถโหลดมาหน้างานก็แบบนี้เลยตายเลย ว้าวโว้โว้โว้โอ้ โอ้เราแรงครับว่าเรา เอ๊ เติมน้ำมันแมคโครกันครับ โอ้ยเชฟ เนี่ยเป็นดินทรายอยู่นี่ ลูบมาลูบมา เนี่ย ฮะ เปิดตรงนี้เนาะ เติมเชื้อเพลิงก่อนครับ อย่าให้หกเด้ออย่าให้หกเด้อ โอ้ย เปื้อนหมดแล้ว หักสองร้อยได้นี่ หักหักคนขับ
ไม่เป็นไรยังเหลือร้อยหนึ่งอยู่
เติมน้ำมันหกหักวันละสองร้อย
อาคาจาระบีเพื่อนอีก กดกด
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแผนแล้ว ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับมีแต่ดินทรายเลยเดี๋ยวให้ดู โอ้ยทำยังไงจะขึ้นได้มันจะดินทรายแบบนี้ เอ้ดินแถวนี้ก็เปกนะ ดูเดี๋ยวให้ดูอู้ อุ้ยทรายไหม ทรายเป็นผงเป็นแป้งเลยอะ ทรายทรายละเอียดเลยนะเนี่ย อู้ดู แต่กลับไป นี่มัน เป้า แต่ดิน ตรงนี้เป็น ดินแข็งเนี่ยดินเหมือนปวกเลยอะ แปลกมากเลยดินแถวนี้ ลักษณะนี้เคยเจอนะครับ ผมเคยเจออยู่เมื่อหลายปีที่แล้ว ขุดสระลูกเดียวก็ขุดแบบนี้แหละครับ ที่หนึ่งเป็นดินแข็งอีกที่หนึ่งเป็นดินอ่าดินสมองดินกะทิเลย โคตรแปลกเลยอะ ดูความคล่องตัวของ เจ้าฟ้าใสครับ เร่งเครื่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นยังไงบ้างครับ เออ กะจะให้รถดำลงข้างล่างจะได้ตักเร็วๆสักหน่อย แต่มาเจอดินทรายเดี๋ยวค่อยทำทาง หาที่ขึ้นใหม่ครับ จะตัดไปให้มันเป็น เป็นรูปสระก่อน ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ชั้นแรกก็จะเปิดอยู่ประมาณเมตรห้าสิบก่อนครับ แล้วค่อยหาทางขึ้นตรงไหนที่แข็งๆหน่อย เออ ดินสวยนะ โอ้ นั่น ตรงนั้นมีลูกลังผสมนิดหนึ่ง ไป โอเค สามคันพอดีครับ จะจ่ออู้แดดร้อนมากเลย เดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวผมขยับเชลเลอร์ออกก่อน มันจะปิดทางครับไม่มีทางออก อู้แดดร้อนจริงเลยวันนี้ อึ๊บ ว้ายแดดร้อนแดดร้อน